สวัสดีครับ วันนี้ พาป้าทองเงินมาเดินเล่นอีกแล้วนะครับ พาป้าทองเงินมาเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ต้องพา คุณป้าออกกำลังกายนะครับ ก่อนจะ ไปมัดไปล่ามนะครับ เดินเร็วเลยคุณป้า รีบไปไหนเนาะคุณป้าเนาะ เดินเร็วมากเลยครับ สงสัยจะเห็นเพื่อนนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ก็มีหลายเชือกเลยนะครับนี่อื่นก็พลายนำโชคนะครับ อยู่นู่นครับ พลายนำโชค มีเชือกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปลาตะ เจ๊ ปลาทองเงินเห็นพลายนำโชคจะเป็นยังไงครับ อ่า พลายนำโชคนะครับ นี่ครับพลายนำโชคนะครับแม่แม่ครับ ครับพลายนำโชคนะครับ พ่อควานก็เอาหญ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับของหญ้าไว้เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้จะมีน้ำด้วยนะครับตอนนี้ครับ สบายเลยครับมีน้ำด้วยนะครับ มีน้ำด้วยครับไม่ต้องไปลงน้ำนะครับ น้ำโชคนะครับ อย่างก็อีกเชือกหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ชื่ออะไรเนาะพ่อควานก็ไม่รู้จักครับ ฝั่งนี้จะเป็น ฟ้าใสนะครับ นี่ฟ้าใสอยู่ตรงนี้ครับฟ้าใสนะครับ ฟ้าใสจะดูตรงนี้นะครับ นี่ฟ้าใสนะครับ โอ้ นี่พลายนำโชคนะครับ แม่ท่านใดคิดถึงพลายนำโชคนะครับอันนี้ก็ช่องของเราก็ให้มาเห็นแล้วนะครับให้มาดูนะครับพลายนำโชคนะครับ นี่อีกเชือกหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับเพราะขวัญไม่รู้จักชื่อนะ โอ้สวัสดีกินครับ โอเคป่ะ ปล่อยไปเลยทั้งนั้น กลับบ้านเรา เดี๋ยวให้ควานเล็กนะครับ ควานดอลล่าร์นะครับ พาเดินออกกำลังกายนะครับไปขี่เล่นนะครับ เดินให้คุ้นเคยนะครับให้รู้จัก ยังหวงนะครับยังหวง ต้นอ้อยนะครับ นี่ฟ้าใสนะครับ เป็นฟ้าใสนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำด้วยนะครับมีน้ำข้างหลังฟ้าใสนะครับ จะมีน้ำ อันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับไม่ต้อง ไปหาน้ำนะครับเพราะว่าน้องมีน้ำอยู่ ในตัวด้วยนะครับ อากาศร้อนก็จะลงน้ำนะครับ เดี๋ยวพาป้าทองเงินไปหาน้องไอด้านะครับ วันนี้พาเลาะนะครับพาเลาะ ป้าทองเงินพาเลาะนะครับ ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย ตอนเช้าๆนะครับ ก็จะเป็นสระ ที่ปลาทองเงินลงประจำนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าไปอาบอยู่ ที่ศูนย์คดนะครับตอนนี้เป็นสระ โรงเรียนก็อยู่ฝั่งนู้นครับนะครับเป็นสระ แต่วันนี้ไม่ได้ลงนะครับจะพาน้อง พาป้านะครับพาป้านะพาป้าเดิน เที่ยวนะครับเดินชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก่อนจะไป มัดนะครับ ฝึกให้น้องดอลล่าขี่ด้วยนะครับ ก็จะให้คุ้นเคยนะครับ โอ้ น้องไอดาเรียกแล้วนะครับร้องแล้ว น้องไอดาคิดถึง ปลาทองเงินแล้วนะครับ น้องไอดาดิ้นแล้วนะครับได้ ได้ยินร้องแล้วนะครับ รู้ว่าป้าใกล้จะมาถึงแล้วนะครับนู่น พาเดินออกกำลังกายก่อนจะไป มัดหรือไปล่ามนะครับ เดี๋ยว นั่นจะสำเนากันไง ไปลักหญ้าเขาแล้วพาตัวเงินไปลักหญ้าเขา ป้าเนี่ย เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ ป้าทองเงินเนี่ย ดาเป็นยังไงบ้างดาโอ้ยได้ดาหมุนแล้วนะครับนู่น นู่นก็ไอ้ดาครับมั่วเลยครับ <laughs> ไอ้ด้าไอ้ด้าคิดถึงป้าทองเงินนะครับดูครับ โอ้ดีใจดีใจครับ ป้ามาหาแล้วดีใจโอ้ นี่ครับ ป้ามาหาแล้วดีใจนะครับ ดูนะครับป้ามาหาแล้วดีใจครับดูครับดู เมื่อกี้ป้าไปเดินเล่นนะครับ สงสัยน้องจะ เล่นนะครับตอนนี้จะไม่กินหญ้าเลยเล่นนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพนะครับ โยนหญ้า จักกระจายเลยนะครับนู่นครับ โยนหญ้ากระจัดกระจายเลยนะครับโอ้ สงสัยไม่กินหญ้านะครับ จะเล่นนะครับนู่นครับหญ้า จักกระจายหมดเลยนะครับนู่น สงสัยจะไม่กินไม่ ไม่ได้กินแน่นอนนะครับสงสัยจะวิ่งจะเล่นนะครับ ว่าคิดถึงป้านะ เอาดีใจดีใจครับป้ามาหาแล้วดีใจด้วยครับ ความดีใจของน้องไอด้านะครับ นะครับ ดีใจเลยด้าดีใจอ่ะป้ามาแล้ว นี่ครับดูครับดีใจนะครับดีใจ ป้ามาหาแล้ว นี่ครับ ดูครับ ดูครับความอ้อล้อของน้องไอด้าครับ ป้าทองเงินนะครับ ดีใจดีใจนะครับน้องไอด้า ป้ามาหาแล้วดีใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ